พี่กิตไปทำอะไรบ้านพี่หมีอ่ะ
มึงเป็น มึงเป็น insane โอ๊กไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปบ้าน
เรียบร้อย
ใช่หรอ
กูไปทางสันติราชกูไปแล้วไอ้สัตว์ห้ามกูดีนะไอ้เหี้ยตายซะไอ้สัตว์
เต่าเต่าไปโลอะไร เต่าไปโลอะไร
เป็นแท็กเกอร์
หนึ่งแล้วนะ มึงกับกูสองคนบ้า กะมันอาจจะโกหกอะ
เนี่ยแต่ผมเห็นพี่กิตไปบ้านพี่หมีอ่ะ
นี่แหละ
ก็กูไม่ได้ไปกูไปชี้บ้านก็เห็นไหมล่ะกูเตือนออกไปกลางสนามเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ
นี่แหละนี่แหละ
เออว่ะ
อันดับแรกกูเดินไปกลางสนามมึงอะเป็นคนบ้าโอ๊คมึงตามกูมึงอย่าบ้าซ้ำสองน้อง
ไม่
เอ้า
เขาไปแล้ว ตบมือให้เลย โคตรเก่งอะทำไมเก่งอย่างนี้อะ
ไอ้เหี้ย
จริงจริง
โอ้โห
เก่งจริงเก่งมากโอ้โหสองซีเรียล